เว้าสรุปแล้วก็บ่ไปแต่แท้ๆเนาะอยู่น้ำสาวแตงอ่อนเนาะข่อยว่ามันบ่มีบ่อนอยู่แบบนี้ ลองไปขอแล้วเบิ่งขออยู่นำแน่สิดอก
ราสิว่าแนวใดเนาะ
แม่น
บ่ไป
ก่อนเฮาก็เนาะปลุกตูบแถวนั้นแหล้วเนาะ
อ่า
คนทุกข์คือกันว่าสิบ่ได้บ่เป็นน่ะ
บ่ไปบ่ขอ
อ้าว
อยู่นำบ่ได้ก็ว่า
คือเขาอยู่น้ำเจ้าบ่ได้หรือเจ้าอยู่นำเขาบ่ได้เด้
ข้อยนี่แหละสิอยู่นำเลาบ่ได้
เป็นจั่งใด
บ่ได้
รับผสมเจ้าบ่
เนาะว่าข้อยอยู่นำบ่ได้
เจ้าล่อกว่าเราบ่
ว่าแล้วข้อยอยู่นำบ่ได้แล้วเอง
แต่ว่า FC ว่าเจ้าล่อแฮงนะเดี๋ยวนี้
แตงอ่อนเด้บ่อยู่นำ
แต่ FC ว่าว่าเจ้าน่ะ เป็นผู้บ่าว FC ล่อแฮงเจ้าน่ะว่าอายุหลายแล้วก็ยังล่ออยู่
ไม่ใช่ผากมาถามผมท่านหมอเป็นหยังคือดำอีกเพิ่นว่านะ
เอาแหละ
ยอมบ่
ยอมเอา
เออ อันนี้ล่ะคนมีความฉลาดเนาะมันข่าวแล้วเขาก็ยอมคืน
อืม
เนาะท่านหมอ เจ้าสินอนวัดเลยบ่บัดนี้หรือว่าอยู่ไส
บ่จัก
ฮะ
บ่จัก
บ่จักเลย
อืมว่าแต่ไปบาด
ไปคือไก่น้อยนี่บ่
เออ ไปบ่อยู่แหล้วหมู่บ่อยู่นี่บ่ไป ไปก็ไปแหล้วไปอยากมาก็มาบ่ไปไปบาด
อยู่คือไก่น้อย
นี่บ่อนอยู่บ่อนเซาแล้วไป
อยู่คือไก่น้อยนี่
อืม
บ่หนาวบ่คือไก่น้อย
เอาล่ะ
เอ้าแล้วจึงใช้สติกเกอร์เฮ็ดเพียงอันนี้
อืม เหงาแฮงท่านหมอเดี๋ยวนี้เนาะ
เอาล่ะ
บ่จักทางออกเลยว่าท่านหมอตอนนี้
อืมนี่ก็ไปสวนอ้อยพู้นแหล้วไปทางดงพู้นแหล้ว
ไป
วัดบ้านโพนสว่าง
ชวนอ้อยแล้วไปอยู่ไปไดล่ะ
จักแหล้วไป
เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต
ชวนถ้าข่อยพาไปส่งเด้อถ้าข่อยจังฮู้จักบ่อนเจ้าอยู่
ฮะ
ให้ข่อยพาไปส่งถ้าข่อยจังฮู้จักว่างเจ้าอยู่คันไปนะไปรีอยู่ชวนอ้อยก็ได้ฉันไปถ่ายบ่ได้เด้เนาะ
อืม
FC บ่เห็นนะ
สีจะขึ้นฮอดเจ้าได้เนาะ
แม่นเขาขึ้นฮอดเจ้าแฮงได้ FC
เพิ่นน่ะคือบ่ชื่อหยังซอยเนาะคือบ่ให้บ่อนอยู่บ่อนเซาจักดีว่ะ
แม่น อาจสิ FC ผู้เพิ่นเห็นอาจสิบ่ทันมีเงินบ่จักเนาะ
จักแหล้ว
สิต้องให้เพิ่นค้นคว้าไปนี่เนาะ
อืม
ฝาก FC เด้อท่านหมอตอนนี้นะทุกข์แฮงแล้วบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเช่าตู้ก็ม้างตอนนี้นะบ่มีไผเห็นความดีของท่านหมอเลยตอนนี้ ใจท่านหมอเดี๋ยวนี้มันแตกสลายเป็นเที่ยงเสี่ยงแล้วเนาะท่านหมอเนาะบ่ห้าวแตงอ่อนแล้วแตงอ่อนยังมีหลายกว่าท่านหมอแตงอ่อนน่ะยังมีผู้ชื่อเข้าให้ได้แตงอ่อนเนาะ
นี่ อืมว่านี่เขาทั้งอ่อนได้เข้าเป็นสอบพอดูมือก่อนบ่
อืมมื้อซืนนั้นท่านหมอบ่มีหยังท่านหมอ
เราคิดเบิ้งบุญวาสนามันแข่งกันบ่ได้นะท่านหมอ
คิดเบิ่งเขาเอากินดองนำบ้านเขาก็บ่ได้เฮาเขาก็บ่ได้ไปนำหมู่
เจ้าอยู่ในวัดก็บ่ได้บอกว่าเอาแล้ว
เป็นดองในเทิดก็เปิดตู้น้ำเทิมให้เจ้าบ่ได้ฮู้เลยบ่
อืม
เขาบ่บอกอีกสร้างว่าแท้บาทน่ะ
เขาบอกอยู่ว่ากินดองอันลูกลุงแก้วมื้อนะ
อืม
ฮะ
บ่
บ่มีไผมาใกล้บ่มีไผบอก
บ่หาแตงอ่อนเนาะเพราะว่านี่เนาะแตงอ่อนเขายังบอกไปชุมเนาะ
อืม
อ่าสร้างเป็นอลิคอนี่เนาะ
ข่อยว่าเจ้าสิไปอยู่ห้องเด้ได้ยินเจ้าว่าว่าจะไปอยู่ห้องว่ะ
ห้องอะไรมันอยู่ห้องเป็นดินเขา
อา ห้องอืมห้องก็ดินเขา มันดงพู้นแหละมันไปดงพู้นแหละ
ดงกระดงเขา
จักสิไปอยู่ไสแหล้ว
มันไก่คนเนาะโดนเขากันเนาะอยู่เป็นคนป่าเนาะ
อืม
เสือกินได้แต่อยู่ดงว่าอยู่วัดหนามันดีแล้ว ท่านหดบ่มีทางไปนี่สิอยู่บ่วัดเอ้าท่านว่า
อา
เล่าเหตุผลและความรู้สึกหน่อยกว่า เป็นอะไรจังบ่อยู่แต่แท้วัดนี่
บ่อยู่
แต่ว่าลงกินข้าวน่ะกินอยู่เนาะ
กินเพิ่นบ่ให้กินหากินตามบ้านตามเมือง
ไผสิให้กิน
เท่านั้นตัดสินใจได้เท่านั้นล่ะ
เพิ่นกินเพิ่นให้กินเพิ่นบ่ได้ให้เจ้าเพิ่นว่าเจ้าให้เพิ่นเด้นี่
อืมอืมไปดงพู้นแหละไปดงพู้นแหละบ่เจ้าจะไปก็ไป
อยู่ไสดง
พู้นแหละ
สิไปเฮ็ดหยังอยู่ดง
อยู่
วัดมันบ่
เจ้ามีมันบ่ได้มีเนาะมันก็มันเข้า
บ่มีหยังนะ
คันไปรับจ้างก็ไปรับจ้างเขาเนาะ
เขาบ่จ้าง
ต้องเขาบ่จ้างเขาแล้วจ้างท่านมา
หนึ่งบ่จ้างสองมาเฮ็ดหยังยังบ่ได้มันโอ้อยู่มันโลดแข้งตีนแข้งมือบ่จักไหนสิไปสิมานะจักสิเป็นแบบใดแล้วจั่งว่าจัก
ฝัดสิบ่ห้าวบ่ห้าวแตงอ่อน
บ่ห่างใดเนาะท่านหมอ
จักแล้ว
ข่อยบอกข่อยว่าสิบอกเจ้าน่ะไปขออยู่น้ำชาแตงอ่อน
บ่ไป
เอ้าอะไรเราก็บ่มีผัวอยู่แล้ว เจ้าบ่มีบ่อนอยู่เนาะ
อืมบ่ บ่ไป
ท่านหมอดูดีได้ท่านหมอ
ดูดีไปได้น่ะ
รูปร่างหน้าตาแล้วนี่แหล้ว
แล้วก็ยังดูดีอยู่แหล้วแต่ว่าเราอะ
FC คอมเมนต์ผู้บ่าวคอยก็มีได้
อืม
คอยจองเด้อท่านหมอนี่ก็มีได้
อืม
จองฮอดท่านหมอ <laughs> จองไว้เฮ็ดหยังอะนะท่านหมอ
ก็มักแหล้วก็อยากเอาเป็นผัว แต่ว่าท่านหมอบ่อยากเอาเมียอีกแล้วท่านหมอ
จะว่าเมียเจ้านี่คือพิษบ่ท่านหมอ
จักแล
ฮะ
จักแล
ที่ส่งเจ้านี่
สิแม่น
ฮะ
สิแม่น
เออนะตาม
คิดผิดบ่
ตามเจ้าเบิ่งกันนะ
คิดผิดบ่หรือเขาคิดถูกบ่จักแล้วเขานั่นเขาบ่เอาแล้วก็อย่าหมู่บ่พอใจเอาเราแล้วก็อย่าเนาะ
อืม
จำเป็นเราก็
เบิ่งเจ้าก็ดูดีอยู่ไปเช็คชงอยากได้คนซ้ำใดเนาะ
อืม บ่จักนั่นล่ะเขาเขาหาเอาแล้วแล้ว
เลื่อนว่าคันบ่อยากได้ช่ำท่านหมอสิเอาช่ำใด
อ่า
อืม
รอสุดก็ทำเจ้าแล้วอายุช่ำนี้ยังรออยู่เนาะ
ครับก็สุดแล้วแต่เขา
หรือว่าเขาเบิ่งว่าเฮาขี้คร้านบ่
บ่แม่น
ไปได้ใช่ว่าเฮาบ่รอบ่คือรออยู่
เขาเขาตีว่าเรานี่ทุกข์จน
อื
อ๋อรอเขาก็บ่เอาบ่คันทุกข์จนนะ
ม
อืมบ่เอาเดะของในเราบ่มีหยัง เอาไปหยังบ่ได้พึ่งอิงหยัง
อืม
แต่เราก็ยังบ่เอา
อืม
เอาไปหยังเราบ่ได้พึ่งได้อิงหยังบ่มีหยัง อยู่แต่ตัวคนโลดเวียกการบ่ติบ่ถาม แต่สมบัติน่ะเจ้าบ่มี มีหยังเจ้าบ่มี
อ่าเพิ่นละบ่เอา
เป็นเรามีบ่อนอยู่บ่อนเซานี่ก็บางทีตัวหน้าไปบ่ว่าดอกแต่ผู้นั้นผู้ใหม่ก็มีว่า
อืมโอ้แท้ท่านหมอเนาะสุดพิษแล้วเพิ่นเนาะ
ยังว่าบ่ผิดเขาก็บ่เอาเดะ
ไปบ่เอา
ฮะ
เอาเขาแหละ
นี่เอ้ยท่านหมอ
เอ้ยท่านหมอไปยังเราหนาวดิเนี่ย
โลน่าก็น่าแล้วมันมีบนอยู่ไอ้ไหน
อ่า
ไปอยู่จากไปแล้วของหมู่มาอยู่เลยดินข้าวเนาะ
เขาซื้อคักแล้วบ่ดินเนี่ย
โยสือคักมีบ่บ่สือสิขาย
ฮั่น
คงว่าเข้าสิเอา แต่ว่าข้าพเจ้าได้เซ็งเงินให้แม่ดินโตนนี่น่ะ
อืม
น่ะเฮือหลังนี่แหละแม่เว้าอยู่
เฮินหลังนี้
เออ
เขาสิเอา
เออเขาสิเอาแต่ว่าข้าพเจ้าได้เซ็งเงิน
เขายังไม่ได้จ่ายเนาะ
ยังบ่จ่ายเงิน
ท่านหมอว่าเขาจ่ายแล้วยังเนาะท่านหมอ
ยังก็ยังบ่ได้เอา
อ่
อืม
ยังไม่ทันเอาเงินนี่ว่าเนี่ยเขาจ่ายเนี่ยเขาชี้จ่ายหกแต่เขาบ่ทันได้จ่าย
า อ๋อเขากำลังเตรียมเงิน
เงินก็บ่พอ
เขายังหาเงินโฮมอยู่เนาะ
เออ แม่น
เท่าไหร่ล่ะเล่นตอนนี้นะ
แต่ค่าใดหาแต่ใด
นี่เลยน่ะ แต่ตัวนี้ แต่ตัวนี้
อ้าวแล้วสิใช้ไปได้นะ
ก็ไม่ใช่ตัวรับก็ได้ไปหาแล้วน่ะ
อ๋อ แต่พุ่นหาพุ่น
อืมก็โลกเหมือนหลังนึงแนว
อืมเรือหลังนี้แหละสิชื่อไว้
ประมาณ 10เมตร
ที่ชื่อไว้แล้วมันแปลของเขา
มันเพื่อนเขา
มันมีผู้ชื่อก็กระขายและบริทาแต่หลังนี้เลย
ดินเจ้าบ่
ลิ้นคอยและลิ้นก็นี่
ปั่นท่านหมอนอนอยู่เลยแล้วซะปั่น
ก็บอกก็ขายก็ขาย เอออยู่ก็อยู่แล้วขายเหรอมันเลย
อืม
ขายแล้วนะท่านหมอบ่ได้มีเงิน
มันนี่แหละมันนอนน่ะ
นอนอยู่วันนี้
อยู่ว่ามันหลุมล่ะ
ข้าวมากให้ยังสภาวะนี่
มาแล้วเขาให้นี่
อยู่หมางแล้วมัน
อืม
มันบีไฮบีโหแต่ว่าแต่ชูเจ้าบ่มาพุ่นเฮ็ดไม่ได้ข้อยก็ว่าบ่ได้ลูกเอ้ยคือว่าเอาเร็วของเขาสิขายเร็ว
เจ้าว่าบ่ได้ลูกหลานเจ้าเนาะ
อือลูกหลานจะได้เว้าบ่ได้
สิขายนะ
ดินลูกเจ้าบ่
เออน่ะนี่สิขายเขาจะได้เงินที่ได้จะเขาจะได้เงิน
เออ แสดงว่าพูดนี่นะ
เจ้าปั่นให้เขา
ปั่นให้ลูก
เออปั่นให้ลูกให้หลานนี่เร็วคือคอยว่ามันเจ้านี่บ่คอยเอาเงินเข้าไปกู้กู้คอยบ่มีแล้วคอยเอาดินให้เขาอันนี้
เออ
ก็ละสิขาย
เจ้าหลังงั้นไปกลัวผัวตั้งแต่ผัวยังมีชีวิต
เออ แล้วนี่เขาสิขาย
แสดงว่าบ่แม่นดินเจ้าขนาดอันตอนนี้
มันก็เออ
อ่าดินเขา
ดินคอยแล้วคอยขายแล้วลูกเอ้ยแล้วลูกละสิขาย
เออ
หลานนั่นเขาจะขายถือรถถือล้างขายอย่างบ่จ้างน้ำเขา เขาสิขาย
อืม
เออไม่นายว่าจะขายก็ขายเลยไม่เท่าว่าโอ้ให้สู้แล้ว
อืม ท่านหมอระบุมีวังอยู่บัดนี้
บ่มีบ่อยู่ได้บีให้บีหองแต่ว่าแต่มาชื่นผู้บีไปบีมาอยู่คอยว่าโอ้กินมาได้เป็นของเจ้าเลยล่ะ
อืม
ให้เจ้าผู้ตู่ผู้บูอยู่เขาว่าดินเจ้าเองบ่มีไผเว้าเจ้าหยังเจ้าของห้องเฮาไผสิเว้าอันนี้อยู่ห้องหมู่น่ะมันยากเบ้เขากินมูลพ่อแม่น่ะไปว่าจันซะ
เพิ่นจะขายเท่าใดก็ในตอนนี้นะคิดแม่นหลานเจ้านะ
อืม
อันนี้ก็ไปทางเนี่ยเขาจะมีฮือเขาได้เบิ่งเขาไปถามเขาได้ถามมึงไหม
เราก็บ่จักคือกันบ่
คอยถามมึงรู้จักนะคะ
อ๋อ
เป็นลูกหลานให้เจ้าหนี้เนาะบ่แม่นผู้ที่ซื้อเนาะ
นำกัน
เขาวางร่วมมือกันบ่
อย่าจุดใจมัน
โฮมแล้วแหละโอ้ย
บ่แหล้วคนเฮามัน
เขาจะให้ข้อยเป็นผู้เขาตายใส่ดินนี่เด้
บ่ย้านเจ้าผูกคอตายใช่
อืมแผนเขาอะ
เพิ่นสิผูกในไสจังสิตายย้อนแถวนี้มันคือบ่ได้สูง
จักแล้ว เขาคิดเขาน่ะคิดเป็นมีผู้ซื้อแล้วก็ขายแท้นี่แต่ก็ย้าเป็นของมันเองเขาสิว่าแนวนั้นนะแผนเขาอะตามเบิ่งหั้นนะมันมันเบิดส่องไปสุดแล้วเด้
อาๆ
ลำบากอีหลีเนาะท่านหมอ
ลำบากหลาย
แสดงว่า เอื้อยเจ้าก็เว้าหยังบ่ได้แล้วหลานเจ้านั่นแหละไล่เจ้าหนีหลานเจ้าของผู้เจ้าของดิน
อืม อืมลานไปเป็นลานไปเป็นเคยว่านี่เคยว่า
อืม
เด้เอื้อยท่านหมอมาล่ะเอ้ยบ่แม่นเนาะ
ไม่ใช่หลานท่านหมออัน
อืมอืม
นั่นเด้
เจ้าบ่เจ้าของดินน่ะอ่าน
ดิน เจ้าสิขายเท่าไหร่ดินนี่นะ
นี่นะฮะห้าหมื่นเลย
มันเท่าใดคูณเท่าใดนี่
อยู่จากแลเนาะแทกเบิ้ง
สิบบ่ายคูณ
สิบเมตรสิบคูณสิบดินใช้สิฮอดห้าหมื่นท่านหมอเฮ็ดไปอยู่อันเล่าห้องรถแบบนี้เนาะ
แทกกะกะข้าบ้านมันอนาค่ะอันยับพระชวดอีก
อืมแม่แม่นดินเจ้าเบิดเนาะแถวนี้เนาะ
นะ เมนบทกะมองนี่นะอันนั้นกะดิก็ได้ดิไม่เท้ากันนะ
เออ
มันมองนี่ละดิคอย
เรือนหลังนี้ว่าสิเอาเดี๋ยวนี้เนาะ
เออขึ้น
ถ้าท่านหมอ
มาได้นี่ฮันคันบอกมาได้แล้ว
ถ้าท่านหมอมี
หลังนี้สิเอา
ถ้าท่านหมอมีเงินก็ให้ท่านหมอซื้อเอาบ่
แล้วผมมีเงินแล้วอุกเลยหัน
อืม
ดินใช้สิห้าหมื่นเนาะสิบคูณสิบ
เราจะขายอะไรก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
แทกไปอีกสิ
ว่าพื้นดินลุงแก้วเล้าขายสิบคูณสาวสามหมื่นบ่
สี่หมื่น
สี่หมื่นเนาะ
FC กับอีตนท่านหมอนี่เด้อพี่น้องเนาะ
คิดความคิดบ่ท่านหมอเจ้าว่านะ
ถ้าบ่มีผู้ช่วยเพิ่นแหละ พวกนี้สิเฮา
อืม
พวกนั้นไปมันไปยังไงอยู่
เจ้าเป็นลูกของเอื้อยแล้วเนาะ
แม่นแหละ
เป็นลูกของด้วยท่านหมอ
น่ะบ่าวหมอนะแล้วก็เนาะบ่าวหมอเนาะ
อืม
อืมน่ะบ่าว
อืมจนปัญญาเลยพี่น้องไอ้บาทนี่
โอ้ อืม
ท่านหมอลงอยู่วัดหมู่ก็ใส่ละ
อืม
มันอยู่มันใช้อยู่วัดเนาะ
เขาบ่ให้อยู่แท้ๆอยู่วัดเนาะท่านหมอ
นี่
การคน
ไปบ้าน
อยากให้อยู่แล้วเจ้า คนเจ้าบ่ได้บวชอยู่วัด
บอกเพิ่นบวชเพิ่นบ่บวชเดี๋ยวนี้
ห้าหมื่นเด้อพี่น้องเนาะประมาณสิบปลายคูณสิบปลายนี่แหละพี่น้องเนาะแต่ว่า
อ่า
แต่ว่านี่แหละ ประกาศถึง FC ผู้ที่
ก็จะว่าสิหลุดบ่บ่บ่เพิ่นบ่หลุดบ่
ฮะ
นี่เพิ่นบ่หลุดดอก
ประกาศถึง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องจะช่วยท่านหมอ
ระดมทุนช่วยท่านหมอเนาะ
แม่ตอนนี้ท่านหมอจนปัญญาหลีบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเช้าคักแน่
หนาวจนบ่ใส่เสื้อแล้วเนาะ
หนาวแห้งแล้วบ่ท่านหมอตอนนี้
เออ
อืม
ใจเด้บาดนี้เนาะบ่าวโอ
ใจแห้งใจแทนท่านหมอฮะขอบใจหลาย ๆเด้อ
ไปดองเออ ไปดองเขาเมื่อคืนนี้เจ้าไม่ได้นอน
ดองอยู่แคมป์วัดพุ่นบ่
เออ
มื้อนี้ก็สิไปมอบเงินบ่ได้แล้วบ่ได้เนาะ
ว่าจะมอบเงินให้หลวงพ่อเงินสร้างวัดวาอาราม ได้มาแล้วงบบ่หลวงบ่หลายพอได้
พันหนึ่งบ่
พันบาท
พันบาทเด้อพี่น้องได้งบมาพันบาทถ้า FC ท่านใดอยากร่วมบุญน้ำผู้ละสองสามร้อยก็ได้เนาะ
แม่นเอามาสร้างคันไดขึ้นมันดอกแล้วบันไดเนาะ
โดย
บันไดขึ้นนั้นนั้นยัน
เพิ่นอยากสร้างบันไดวัดพี่น้องเอ้ยเนาะ
คนตก แม่นแล้วก็ประตูโค้งถ้าเป็นไปได้
เช้านี่ก็นั่นเขาก็สิหลุดมาอยู่ตามเบิ่งพวกนี้ข้อยบ่มีบ่อนอยู่เนาะ
นะ เจ้าของเพิ่นน่ะบ่
อืม
เว้าง่ายเพิ่นไล่เจ้าทางอ้อม
ไปจะหนีแล้วทั้ง
นั่นล่ะ
ท่านหมอรู้อยู่แล้วว่าเจ้าบ่มีเงินนะเจ้าสิเอามาได้ไสมาซื้อเอา
นั่นแหละแต่ว่า
หลานแท้ๆก็ยังไล่หนีเนาะ
หลานบ่บ่แม่นของหลานแท้ของผัวมันพู้นอันนี้
หลานหั้นแหละว่า
ผัวกับเมียกันเดียวกันแหล้ว
อา
เนาะ
ก็แม่ลาวน่ะเอาเงินลาวเนาะไปปัวพอแล้วเว้าน่ะ
อืมแต่บ่มีหยังแทน
จักสิเฮ็ดแนวใดจั่งว่าโอ้ย
จักแนวเฮ็ดเลยบ่บาดนี้บ่ทันบ่
จักแนวเฮ็ด
เอาไปได้ต่อบาทนี้
จักว่าไป บ่จัก
ดินก็บ่มีประมาณ40,000ที่ได้อยู่ดินตอนนี้เนาะคันนั้นพี่น้อง40,000 ประมาณ 1,300 พี่น้องเนาะ1,200
บ่ฮอดพุ่นก็ได้ นั่นแหละ
1,300 ร้อยเหรียญ
ครับ พันกว่าเหรียญเนาะ
แม่นหรือว่า40,000บาทหมื่นกว่าบาทก็ได้นะ หาที่อยู่ให้ท่านหมอถ้า FC ท่านใดอยากช่วยหมื่นกว่าบาทก็หาได้ เพราะว่าเขาเอาน้อยเนาะ
อ่า
เอาน้อยแห้งก็ได้เนาะ
เพราะเพิ่นอยู่นี่นะเพิ่นมีบ่อนอยู่นี่นะเออเอานะบ่ตีบ่ทานนะ
ลมเตียงนี่ อืม
อืมบ่ตีบ่ทานเลย
อืม
จะได้บ่อนอยู่แล้วสิทำมาหากินบ่หรือแบบใด
อืม เออก็ไปหาอยู่หากินแล้ว
โอ้
ใจตนเนาะ
ต้นแล้วเว้าหนาวก็หนาวเนาะดังลมแรงเดี๋ยวนี้อ้าแต่ลมแรงแท้นี่ลมเกินขนาดเนาะ อ่าแต่อุกใจนำท่านหมอเด้บาดนี่ท่านหมอเฮ็ดจั่งใดท่านหมอบัดนี้
บ่จัก
บัดนี้นี่ค่อยๆเมื่อแล้วเจ้าสิไปทางใดนี่
อยู่
เมื่อแล้วเจ้าก็อยู่นี่
อืม
ให้ไปขออยู่น้ำชาแตงอ่อนน่ะเป็นไปบ่ได้บ่
ไปบ่ได้เดะ
เพราะว่าเฮาบ่ได้แม่นหยังเป็นหยังกันบ่แม่นพี่น้องเนาะ
อืม
คันสิให้ไปชู้ไปขอก็บ่ได้แหล้วเนาะ
อืม
บ่มักบ่
แม่นเขาเป็นยังบ่ได้เฮ็ดบุญหาผัวเขาเนาะ
เฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่เอา
มันเป็นจั่งใดท่านหมอ
บ่มัก
ให้บ่เฒ่าพายเอาบ่เจ้าวะ
อืมให้เลาเอาซะ
เจ้าน่ะบ่เอาแล้ว
ไปบ่ไปกินเพอจะพาไปกินเพอแล้วให้เจ้าย่างมาได้
อืมบ่ไป
ฮะย่างมากับบ่มีหวังลี่บัดนี้นะเขาคอยเห็นอันนี้
บ่ไป
เจ้าคือบ่เอาผ้ากลมหัวนั่นหมอ
อืม
เอาเขาคอยเห็นได้นี่เนาะ
อืมมันมีคนบ่ได้เขาหนีเบิดเขาเห็น
นี่ไปชวนบ่
เขาก็ให้ไปสวนเขาเบิดแล้วบ่มีไผมีแต่ข้อยนี่ล่ะอยู่แล้วนี่
อ๋
เอ้ย
อที่เธอ
แต่แม่นบ่คือหมู่เนาะ
อืมมันเขากินดองก็หมู่ก็บ่ได้เอิ้นหมู่ก็
ตาย
กินดองบ่ส่งข้าวบ่
บ่ได้บอก อืมมันว่า
อ้าว
เขาก็บ่ได้บอกบ่ได้เอิ้น
เจ้าเขาว่าเจ้าบ่มีเงินบ่เดี๋ยวนี้แต่เจ้าก็มีอยู่เงินเอื้อยมันนี่โสเนาะ
บ่บ่จัก บ่จัก
อะเป็นสองเดือนแล้วยังบ่ได้เบิด
บ่จักนำเขา บ่จักนำเขา
นี่แหละพี่น้อง เรารู้จักอดทนมัธยัสถ์ประหยัดได้
ประหยัดได้อะหลีเนาะ
แม่
ถือว่าบ่ธรรมดา
บ่ลมเตียงนี่ว่างนี่ก็ได้นะนี่ว่าเพิ่นอยู่นี่นะพอได้ปลุกตู้ปลุกหยัง
ก็ว่าชื่อนี่แจหัวนี่เนาะนี่แวกๆอันนี้เนาะ
อืมก็ได้นะ
ประมาณหมื่นบาทสองหมื่นบาทนี่นะพี่น้อง
ประมาณส่ำนั้นนะ
ชื่ออยู่ไสก็ได้ขอเพียงอยู่บ้านนี่เนาะ
อืม
คะแนนอยู่ในหมู่บ้านเนาะ
อืมอยู่ไสก็ได้อยู่ในบ้านนี้ อยู่ไสก็ได้ไปอยู่ไสก็ไปนะก็มีบ่อนอยู่
บ่แล้วคันไปอยู่บ้านอื่นพ่อบ้านเขาสิบ่รับอีก
นั่นแหละแต่ว่าเราบ่มีใบหยังเนาะ
เขาบ่มีหัวนอนปลายเท้า
อืม
อืม
เธอไปคิดลักคิดเล็มเพื่อนเขาเด้
อืม
ให้อย่าไปชอบเขาบ่ได้รับใดคันบ่มีอ้ายน้องไปยืนยั่งยืนยืนยัน
แม่นแล้ว มีหลายอยู่ดอกเขาดินเขาจะขายเรามันบ่มีเงินเนาะ
อา
บ่แม่นว่าบ่มีเงินได้ท่านหมอบ่มีหยังพร้อมเดะ
อืม
บ่มีเงินซื่อๆยังพอรับได้
บ่มีหยังหยังอยู่แต่กระตกกระโลนนี่
ทำบ่ได้ไผจะให้เสื้อใหม่นะ
อืม
ชื่อบ่
หือ
ไผเอาเสื้อให้เจ้าหลายๆนะ
เสื้อนะ
อา
เอ้ยอ๋อ
คันแม่นเอื้อยอหมื่นหนึ่งเนาะเอื้อยมนุษย์โชหมื่นหนึ่งแล้วเอื้อยหยังผู้หนึ่งอะ
ไอ้ตูน
เอื้อยตุขึ้นหมื่นหนึ่งสามหมื่นแล้วเด้เนาะ
เออ พอ
พอละดินเนาะ
พอแล้วดินเนาะ
เออๆพอจะขอนั่นแหละเอ้ยเขาบ่มีบ่อนอยู่ เนาะเออ
แม่นเอื้อยออกเอื้อยมนุษย์โชเอื้อยตูนแล้วลี่แล้วบ่จักว่าเลย
เอาว่าอืม
เว้าอยู่หั่นเลยเนาะ
อืม
ตัวเยอะแบบว่า
ตอนนี้บนอยู่บนเสาก็เอานะ
เออเอ้ยอ๋อเอ้ยวันนี้
ตั้งใจ
กาแล้วอะ
เพิ่นได้บุญหลายได้เพิ่นเนาะ
บุญแล้วคนมีน้ำใจ
เอ้าช่วยคนบ่มีอีหลี
อ่า
พวกมีน้ำใจแต่หันว่า
ให้คิดว่าเงินเพิ่นยังบ่ได้เบิดเดี๋ยวนี้
อืม
เอื้อยมันนี่โชว์
ยัง
ชุดใหม่อันเป็นหยังยังบ่ใส่ชุดเอื้อยอ๋อให้นะ
บ่ได้ใช้จักสิใช้ไปใช้อยู่ผมบ่ได้ไปไส
ใส่ให้มันอุ่นซื่อๆแล้วมันหนาว
บ่ใช้
อ๋อติดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ยออกกับเอ้ยมันนี่โชว์เอ้ยตุนคือสิลี่แล้วป่านนี้เนาะเว้ากับเราอยู่หั่น
อืม
แล้วสิริหยังเนาะเราแฮ่งได้บุญ
เออ ได้บุญแล้วคนมีน้ำใจเนาะ
เพิ่นบ่เว้ากับไผ